ใครที่กำลังมองหาไอดีเกม Free Fire นะครับ แล้วก็ร้านเติมเพชรนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่เพจผมเลยนะครับ เดี๋ยวลิงก์แฟนเพจผมจะแปะไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ โอเคผมเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะครับผม
เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมอดข้าวเพื่อเกมเนาะ วันนี้นะครับผมจะมาแบบเคมเร็วนะครับ ก็ อันนี้นะครับผมเป็นเซิร์ฟของอินโดนีเซียนะครับ ใครไม่ใช่อินโดดิทุกคนเป็นเซิร์ฟของอินเดียนะครับใครอยากเข้าเซิร์ฟอินเดียนะครับก็เลือกตรงนี้เลย แล้วก็กด log out ออกนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ Gmail นะครับที่สมัครใหม่เข้ามาก็จะเป็นเซิร์ฟของอินเดียนะครับ ตอนนี้ทุกคนเซิร์ฟอินเดีย มันมีสิทธิ์ขั้นสูงเก่าๆเข้ามาแล้วนะครับ ของไทยก็น่าจะเข้ามาในเร็วๆนี้นะครับ เพราะว่า GM บอกว่า เขาจะทำการเปลี่ยนสิทธิ์ขั้นสูงใหม่นะครับ สิทธิ์ขั้นสูงเก่าๆก็จะ เอาเข้ามา ขายได้แหละครับไม่ให้สุ่มไม่รู้เหมือนกันนะครับ อาจจะเอาเข้ามาแบบ ของอินเดียก็ได้นะ ทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ นี่มีพวกกระเป๋าพวกอะไรต่างๆเนาะ นี่ โอเค ก็ประมาณนี้แหละทุกคน ใครสนใจอยากเข้ามาดูเซิร์ฟอินเดียก็ลองเข้ามาดูเองนะครับ มีของใหม่ๆเยอะนะ แล้วก็มีสิทธิ์ขั้นสูงด้วย ก็มีเกือบ ทุกอันเลยนะครับ ที่เป็นอันเก่าๆนะเนี่ย หมวก O หมวก F นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไปผมบ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ก็มาสั้นๆแล้วกันนะครับ ไปผมบ๊ายบาย